ไหนดูสิ วันนี้มีอะไรบ้าง ที่เราต้องการซื้อไปปรับปรุงร้าน ก็น่าจะต้องใช้เป็นโต๊ะ โต๊ะอยู่ไหนนะ โต๊ะนี้แล้วกัน ตอนนี้เงินไม่พอ ขอโต๊ะนี้ไปก่อน แล้วก็เก้าอี้ ขอสัก2ตัว โอเค เอาไว้รับรองแขก แล้วก็มีอะไรที่เราต้องการ เฮ้ย อย่างแพงเลย มีปัญญาขนาดนั้นหรอก เวล2เองจะไปทำอะไรวะ อันนี้ต้นเงินต้นทอง ซื้อไปแล้วทำอะไร เฮ้ย ไม่เอา ไม่เอา ดูดิมีอะไรให้เราซื้ออีก แพงแพงทั้งนั้นเลย หลุมศพเอาไว้ทำไม นี่มันโต๊ะเกมเมอร์เหรอเนี่ย อย่าบอกนะไปปรับปรุงร้าน จะเปิดเป็นร้านเกมซะละ เอาล่ะสวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NOOPER นะครับ วันนี้เราก็จากที่เราไปเที่ยวดวงจันทร์มานะครับ วันนี้เราก็จะกลับมาเปิดร้านแล้วนะครับ เป็นร้านอาหารของเรานะครับ ร้านที่ชื่อว่า NOOPER 002 นะครับ S แล้วก็ Restaurant ให้ร้านอาหารของ NOOPER นั่นเองนะครับ โอเค วันนี้เนี่ยไม่รับรองแขกกันเลยพวกบอยนะ แล้วนี่พวกเราสองคนน่ะทำงานขยันขันแข็งใช่ไหม ลูกค้าก็เต็มร้านเหมือนเดิม ตอนนี้เราก็ต้องมาโต๊ะละกัน ตรงนี้ รับรองลูกค้าหลายๆคน นี่ พนักงานของเราก็ทำงานอย่างเต็มกำลัง เพื่อที่จะได้ไม่โดนหักเงินเดือนนั่นเอง เอาเลย ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ปั๊บเรียบร้อย โอเค กินอะไรดี ฮะ ฮะ เฮ้ย ไหวเปล่า ไหวเปล่า สองคนน่ะ ไหวเปล่า พนักงาน ลูกค้าเต็มร้านแล้วเนี่ย ต้องมาช่วยอ่ะ โอ้โห จ้างมาเพื่ออะไรวะเนี่ย เปลืองตังค์ ทำงานชักช้าลีลา ไม่ยอมรับลูกค้าด้วยเนี่ย บ๊อบ เร็วๆหน่อย ลีลานักนะ ผมต้องไล่พวกคุณออกสักคนแล้วนะ ทำงานไป เนี่ย ผมต้องมาเสิร์ฟแทนพวกคุณเนี่ย ทำงานอะไรเนี่ย ฮะ โอ้โห ลูกค้าไม่รับแขก เสียเวลาช้าเกินไปแล้ว เดวิด นายเวลเท่าไรแล้วเนี่ย มองไม่ทัน เดินเร็วเกินไป เดวิดเวล7 ทำงานเร็วๆหน่อยสิ เนี่ย ตังค์ไม่รู้จะเก็บอะ ลูกค้าไม่ต้องเสิร์ฟไม่ต้องรับอะ เก็บตังค์ไว้ก่อน เข้าใจไหม โอเค เดวิด นายทำงานดี ตอนนี้ เหมือนเราจะต้องเพิ่มพนักงานนะครับ เหมือนจะไม่ทัน เป็นพนักงานเสิร์ฟก่อน แล้วก็ตังค์ยังไม่พอ <laughs> ขอพนักงานเสิร์ฟก่อนแล้วกัน ตอนนี้เหมือนพนักงานเสิร์ฟเราชื่ออะไร สแตน พนักงานเสิร์ฟเราชื่อสแตนนะมาใหม่ โอ้โหสงสัยไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเท่าไหร่ ยังเบลอๆอยู่มั้ง เดินมั่วไปหมดละ ไปทำงานดิ ช่วยเพื่อนนั่นน่ะ เห็นไหม อยากโดนไล่ออกหรือไง ฮะ ผมจ้างคุณมาทำอะไร ผมจ้างคุณมา ทำงาน ไม่ใช่มาตรวจร้าน ทำงาน นั่นแหละ ล้างชาม โอ้โห โอเค ตอนนี้เรามีอยู่ 657 บาท ไม่รู้จะซื้ออะไร ลูกค้าก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เพราะว่าโต๊ะยังว่าง เหมือนจะต้องทำอะไรให้ลูกค้าดึงดูดเนี่ย โต๊ะเต็มละทีนี้ ลูกค้าพวกนี้ออกไปละ เนี่ย สแตน ไอ้บ๊อบ สแตนด้วย มายืนทำอะไรตรงเนี้ย ดูเดวิดเขาทำงานดิ นู่นน่ะ กุ๊กอ่ะ เขาทำงานกันแบบแข่งขัน ตัวเองทำอะไรเนี่ย ไปรับลูกค้า โอ้โห ที่บอกไปว่าลูกค้าไม่ต้องรับอะไรไม่ต้องรับแต่เก็บตังค์ไว้ก่อนนี่ เอาจริงใช่ไหม เนี่ย พ่อครัวจะไปทำงานไม่ทันอยู่แล้วเนี่ย เฮ้ย เก็บตังค์ไว้ก่อนจริงๆด้วย เก็บตังค์ดิ เนี่ย เห็นไหม อาหารไปเสิร์ฟดิ ขอผัดกับข้าวก่อน กุ๊กเราคงไม่ทันนะครับ เราต้องสละ เงินที่รักของเราเหลือ6บาท เอาไปซื้อกุ๊กใหม่นะครับ ซื้อเป็น จอร์จ เลเวล 1 ไปช่วยเพื่อนทำงานดิ มายืนทำอะไรตรงเนี้ย ฮะ ยังไม่ชินเลย ยังไม่ชินกับร้าน ไปช่วยเพื่อนทำงานไป ไป จ้างมาแพงนะ ทำงานให้สมกับค่าแรงหน่อย เนี่ย อาหารเนี่ย รับไปทำดิ คนละไม้คนละมือดิ ตัวเองอะไปรับลูกค้านู่น ไปรับออเดอร์ เนี่ย ตังค์น่ะ รู้จักเก็บบ้าง ต้องให้บ่นตลอดเลยได้ไง วันนี้นะครับ เราก็ได้มาเป็นผู้จัดการร้านนะครับ ก็ต้องเอาให้สะใจครับ ช่วยล้างชามด้วยเนี่ย อาหารไม่รู้จะส่ง ไม่รู้จะเก็บ โอ้โห เดี๋ยวเราไปเดินเที่ยวดีกว่านะครับ ปล่อยให้เขาทำงานไปสักครู่หนึ่ง ดูซิว่าร้านเราจะอยู่รอดไหม เฮ้ย นี่ร้านใคร เดวิซ่าเนี่ย เดวิซ่า เอ้ย เข้ามาพอดีเลยเหรอ พอดีเราไปผู้เล่นใหม่ สวัสดีครับ เขาไม่คุยกับเราเลย โอ้โห ทำไมร้านเขาเงียบจังเลย เข้าไปดูแล้วกัน ถึงกับอึ้งเลยครับ ขออนุญาต กลับแล้วกัน อายเขา <laughs> โอ้โหเรามาดูร้านนี้กันบ้าง โอ้โหดูดิเข้าไปนี่ก็จะอึ้งมากเลย โอ้โหพอละอายเขาออกไปละปะ อย่ามาร้านผมเลยผมกลัว อายเขาอย่ามานะกลับเข้าร้านไป ไป ไม่ต้องมา ไม่มีอะไรให้ดูไม่ต้องมา ปิดไม่ให้เข้า ไม่ให้เข้า มาจริงๆเหรอไม่ให้มาน่ะ มาทำไม ไม่ให้เข้าเพิ่งเล่นใหม่ เป็นผู้เล่นใหม่ครับ เดินออกไปให้ไว เป็นผู้เล่นใหม่นะครับ จะต้องวางโต๊ะให้เต็มเลยแล้วกันโอเคเดี๋ยวเราไปหาโต๊ะแล้วกัน มีแต่ของแพงๆ อันนี้เป็นพื้น เราจะปรับแต่งพื้นนะเรามีแค่300เองนะ ไม่พอหรอก โอ้โหอย่างแพงเลย ลด 25% ว่าทำไมมันสีทองอย่างนี้ล่ะ อารามเลยนะมีแต่บองเพชร เฮ้ยตอนนี้ลดราคาอยู่เลย โคตรเจ๋วเลย รู้ไหมติดที่อะไรติดที่ไม่มีตังค์นี่ เดี๋ยวเราค่อยมาหาซื้อพื้นนะครับที่ถูกที่สุด เป็นสีแดงนะครับ สีนี้ด้วย โอ้โห แถบตรงนี้เป็นถูกหมดเลยนะครับ แต่ดูเหมือนจะมี ถึงแค่สีเขียวนะครับสีแดงสีขาวสีน้ำเงินแล้วก็สีเขียวนะครับที่35 บาท เดี๋ยวเราค่อยมาหาซื้อนะครับ แต่ตอนนี้ต้อง ซื้อโต๊ะเฮ้ยไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวตังค์หมด เก็บตังค์ไว้เยอะๆก่อนนะครับ ใช้ตังค์ไปจ้างพนักงานหมดแล้ว นี่ท่วมหัว เนี่ยลูกค้าไม่รับออเดอร์ไม่รับ จานไม่เก็บโอ้โหจ้างมาทำไมวะ จ้างมาทำไม เนี่ย เสิร์ฟดิ ไปเสิร์ฟสแตนนายทำอะไรของนาย งานการไม่รู้จะทำนะ นั่นไปรับลูกค้าซะบ๊อบ แล้วก็เดวิด เฮ้ยบ๊อบไม่รับลูกค้า ตัวนี้ เจ้าของร้านหัวหงุดหงิด หงุดหงิดอย่างรุนแรง ทำงานทำการขันแข็งหน่อย เนี่ยดูไว้เนี่ยดูไว้เป็นตัวอย่างเนี่ย เดี๋ยวจะไล่ออกให้หมดเลยเนี่ยฮะ เนี่ยเชฟก็ทำงานกันอย่างขันแข็ง เห็นเปล่า พวกนายก็ทำงานบ้างนะเนี่ย จานเนี่ยรู้จักเก็บบ้างเนี่ย โอ้โหต้องมาเก็บเองอีก <laughs> จ้างมาทำไมวะ อันนี้ร้านของ วีการ์ด เลย เข้ามาดูหน่อยว้าว โคตรสุดอ่ะ ก็ไม่เท่าไหร่นี่แค่ทำให้ร้านมันดูใหญ่ๆรกๆเฉยๆก็ไม่เท่าไหร่ครับไปละ อันนี้ร้านของ อะไรนะ กิว ลู่เหรอกิวลักกิวแลกกิวเลว กิวเหลาเกาเหลา อันนี้ก็ทำให้ร้านดูใหญ่ๆเฉยๆนะครับก็ไม่ได้หวือหวาอะไร แค่ทำให้มันดูรกๆไว้นะครับโอ้โหกระจอกจริงๆเลย ดูร้านเราสิจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปจัดร้านแบบนี้บ้างนะครับ นี่มัน ไปกลับบ้าน โอเคเดี๋ยวจะมาจัดร้านนะครับเราจะเอาไว้ทางนี้ด้วยนะครับ ไปทำงานกันดีๆล่ะเดี๋ยวมาไปร้านก่อนไปซื้อของก่อน จะมาซื้อโต๊ะกันนะครับ ซื้อโต๊ะไป3ตัว แล้วก็เก้าอี้นะครับ เก้าอี้ต้องใช้เยอะๆต้องใช้6ตัวนะครับเก้าอี้ โอเค ต้องหาที่กั้นหน้าร้านด้วยจะได้ดูหรูๆนะครับ อันนี้ขายไหมไม่ขาย ขายไหนบ้างวะ นี่ไง300เลยเหรอแพงยังเลย สามารถซื้อเตาอะไรแล้วเนี่ย สามารถซื้อเตานี้ได้ตั้ง2เครื่องเลย350เนี่ยเฮ้ยแพงเกินไปแล้วแค่ที่กั้นนะ โอเค ลูกค้า จะมาตั้งฝั่งนี้บ้างนะครับ เดี๋ยวดูดิตั้งยังไง มุมตรงนี้นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไหนดูหน่อยดูหน่อย เว้นระยะมา1 2 3จากเพดาน1 2 3โอเค ได้เปล่า ตรงไหม <laughs> ไม่รู้นะครับว่าตรงไหมตั้งไว้ก่อน ปึ๊บปึ๊บ โอเคแล้วก็ หมุนหมุนเฮ้ยมีคนมาแล้วว่ะ บางสงสัยพวกนี้ชอบของใหม่นะครับ ชอบของใหม่นี่เองเอ้ยตั้งผิดช่างมันคอยลบ โอเคปึ๊บ มา โอเค แล้วเราก็ดูใหญ่ๆขึ้นนะครับ ทำไมเวลาวางของมันรู้สึกว่าใหญ่ขึ้นแทนที่มันจะเล็กลงเย็ดแค่ level up แล้วครับตอนนี้ level up แล้วโอ้โหสุดยอดไปเลย ทำงานมาเป็นชาติเพิ่ง level up สุดยอด ดูเหมือนเราต้องขยายร้านนะครับขยายให้มันกว้าง เราจะเปลี่ยนที่นั่งตรงนี้นะครับมาพาดไว้ตรงนี้ให้หมดเลย โอเคให้พวกกินให้หมดก่อนแล้วกันเอาปิดร้านก่อนตอนนี้นะครับเอาปิดร้านก่อน โอเคโอ้โห ถึงกับหน้าซีดออกไปเลยนะครับโอเคเราจะปิดร้านแล้วก็ปรับปรุงร้านแป๊บนึง ปึ๊บ โอเค เราจะมาปรับปรุงร้านกันนะครับตรงนี้ก็ เดี๋ยวนะเอานี้แล้วกัน เราจะมาวางแถบนี้นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอเค แล้วก็เอานี้ไว้มุม อย่างนี้ โอเคสวย ยอดไปเลย แล้วก็เก้าอี้นะครับ มาตรงนี้ก่อน 1 2 3 แล้วก็เป็นตรงนี้น่าจะเป็นที่รับออเดอร์ ที่รับออเดอร์ เราจะไว้ฝั่งนี้นะครับ พ่อครัวจะได้แบบสบายๆนะครับ ปึ๊บ ที่ล้างชามก็ไว้อย่างนี้นะครับ นี่ โอเค ตัวนี้ก็เหมือนกับแบบ ร้านเราขยายขึ้นนะครับ โอเค เรารับลูกค้า โอเพนเปิดแล้ว โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ใครชอบนะครับ ก็ ฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าใคร แบบมือว่างนะครับ ก็ฝากแชร์ด้วยแล้วกัน โอเคนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่นะครับ part หน้านะครับ เราก็จะมา ปรับปรุงร้านให้มันเทพนะครับ โอเค วันนี้เราก็ จากที่เราไปเที่ยวอวกาศมานะครับ แล้วเราก็มาเปิดร้านก็ถือว่าเป็นไปได้สวยเลยนะครับ ถึงพนักงานของเราจะทำงานไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่นะครับ แต่ก็ พอได้ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่เนาะ บาย ใช้ท่าอะไรดีมีแค่นี้ ท่าจากแล้วกัน เนี่ย บาย